คุณประจักษ์ศรีวรมนะครับมีปัญหาเส้นเลือดตีบแล้วก็เส้นประสาทอักเสบเส้นเลือดตีบ บริเวณไหนครับ
หน้ามืด
ครับ
บ้านหมุนเลยฮะ
หน้ามืดเหมือนบ้านหมุน
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ให้ลูกไปซื้อยาหอมมาชงกับน้ำร้อน
ครับ
นึกว่าจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นอ้วก อ้วกอ้วกออกมานะฮะ
อาเจียนเลย
ขับอาเจียนออกมาเลย
ครับ
แล้วทีนี้บอกว่าให้ลูกพาไปโรงพยาบาล อุ้มต้องอุ้มเลยนะหมดแรงเลย
ครับ
<coughs> ไม่มีแรงทั้งแขนทั้งขาไม่มีแรง
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณประจักษ์
58ครับ
58นะฮะอ่าฮะ
ครับ พอไปโรงพยาบาลผมเดินไม่ได้3 วันครับแต่ลุกขึ้นจากเตียงได้นะแต่ขาไม่มีแรงเดินไม่ได้
คือพอหลังจากที่หน้ามืดวิงเวียนเหมือนบ้านหมุน
ครับ
ส่งเข้าโรงพยาบาล
ครับ
พักอยู่3 วันระหว่างนั้นเนี่ย
พักอยู่หลายวันนะแต่ระยะ3 วันนี้เดินไม่ได้เลย
3 วันแรกนี่เดินไม่ได้เลย
ครับครับ
พอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอมาตรวจคุณหมอบอกเป็นอะไรไหมฮะ
เส้นเลือดในสมองตีบ
ตีบ
ตีบครับไม่ใช่ตันตีบ
ยังไม่ตัน
ครับ
แต่ก็ยังไม่แตก
ครับแค่ตีบ
เยอะไหมครับ
หมอบอกยังไม่เยอะฮะ
ยังไม่เยอะ
ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นอาการที่เกิดก็คือจะหน้ามืด
เพราะว่า ครับ
เคยเป็นมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเป็นมาก่อนเคยตรวจสุขภาพไหมครับ
ไม่เคย ตรวจทุกปีครับ
นั่นสิครับอาจารย์ครับพอจะบอกได้ไหมครับว่าไอ้เส้นเลือดตีบเนี่ย มันทำไมมันถึงหน้ามืด แล้วก็ ทำไมเราตรวจแล้วมันไม่เจอ
คือถ้าไม่มีอาการแสดงอะไรออกมาเนี่ยมันก็จะหาไม่เจอ แต่เข้าใจว่าที่เส้นเลือดตีบเนี่ยมันเป็นไปตามอายุนะคะ
ครับ
คือพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยความยืดหยุ่นของเส้นเลือดอ่ะมันจะลดน้อยลงลดน้อยลงว่าไปตามอายุอะนะฮะเหมือนถ้าเราดูหน้าเราเราก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นทุกปีใช่ไหมฮะไม่มีสาวขึ้นนะฮะ
อือฮึ อือฮึ คือผมชอบยกตัวอย่างเรื่องที่อาจารย์พอพูดถึงเรื่องของเส้นเลือดพออายุมากขึ้นเนี่ยมันจะเปราะ
มันก็ไม่ถึงกับเปราะค่ะแต่ว่าความยืดหยุ่นของมันต่างหาก
คือจากสายยางอ่ะสายยางรดน้ำต้นไม้อ่ะนะฮะพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะแข็ง
ใช้นานเข้า ค่ะก็เป็นแบบเดียวกันนะฮะ
เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะทีนี้พอมันแข็งเนี่ยนะคะ
อืม
การบีบตัวการอะไรไปอย่าลืมว่าหัวเรานี่มันอยู่สูงใช่ไหมฮะ
ครับ
การที่หัวใจจะบีบเลือดขึ้นไปหาหัวเนี่ย มันทำได้ลำบากมันจะต้องใช้
มันย้อนแรงดึงดูดโลกใช่ไหมฮะ
มัน ใช่มันต้องใช้แรงบีบอย่างมาก
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหลอดเลือดยิ่งไม่ดีด้วยเลือดมันก็ไปเลี้ยงน้อยลง
อือฮะ ครับ อือฮึ
มันก็จะทำให้เซลล์บางส่วนในสมองนั่นนะขาดเลือด
ครับ
พอขาดเลือดการทำงานของอะไรต่างๆมันก็จะตามมาโดยเฉพาะระบบเส้นประสาทนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงรู้สึกเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนนะฮะ
อืม ครับ อืม อือฮึ
หรือ แข้งขาอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินไม่ได้
อาเจียนออกมาเลยเออ
ถ้ามีอาการบ้านหมุนเนี่ยมันจะส่วนใหญ่ก็จะอาเจียนคลื่นไส้อาเจียนนะคะ
อ๋อ อ๋อฮะ เสร็จแล้วตอนนั้นคุณหมอให้การรักษายังไงครับ
ก็นอนโรงพยาบาลก็กินยาที่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะพอดีขึ้นมา ก็เลยกลับมาพักอยู่บ้านอยู่โรงพยาบาล1 อาทิตย์
ครับ
มาพักอยู่บ้านพอพักอยู่บ้านสักประมาณ3 วัน ตาผมหลับไม่ลง
ตาหลับไม่ลง
ขับข้างหนึ่งข้างขวา
คือปิดไม่ได้
มันเอ๊ะทำไมแสบตาพอดู ตาข้างนี้ไม่หลับ
อือหือ
ปากก็เบี้ยว
อือหือ
ผมลงขึ้นมาผมก็เลยลงมาโรงพยาบาลประสาท
ครับ
มาสถาบันประสาท หมอบอกว่า เส้นประสาทอักเสบ
เส้นประสาทอักเสบถูกต้องไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
อ่าโอเคอ้าวเสร็จแล้วคุณหมอวินิจฉัยถูกต้อง
เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด ให้น้ำตาเทียมมาหยอดนะฮะเพราะตามันแห้งเพราะหลับไม่ลง
อืม อือหือ อืมอ๋อมันโดนลมตลอดใช่ไหมฮะอ่า
ครับ ครับ ก็เลยมาอยู่บ้านพอดีหลานสาวไปเยี่ยมผม
ครับ
เอา BIM ไปฝาก
อืม
นะบอกได้ยินข่าวว่าลุงป่วยก็เลยมาฝากเอายาเอา BIM ไปฝากปุ๊บ ผมก็เลยกิน BIM ควบคู่กับของโรงพยาบาล
คือคุณหมอก็ให้ยามาด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะยาที่เกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดในสมอง
ครับ ตีบแล้วก็เส้นประสาทอักเสบ
ตีบ แล้วก็เส้นปลายประสาทอักเสบอ่าฮะ
ครับ ผมก็ทานยาทาน BIM ไป เช้า2เย็น2 ควบคู่
ควบคู่กับยาที่หมอให้
ครับควบคู่กับยาครับ
อ่าฮะ
เพราะหลานบอกว่าดี ลุงลองทานดูคู่กัน
แล้วรู้เหรอฮะว่ามันช่วยได้
ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ผมก็ดีขึ้นมาตลอด
คือหลานมาให้ก็กิน
กินเลยเพราะอยากหาย <laughs> เพราะ
คืออยากหายเอออ่า
อยากหาย ครับคือผมไม่ได้ยินข่าวเลยไม่เคยได้อยู่
อ่าฮะ แล้วทานยาของคุณหมออยู่นานไหมฮะ
ควบคู่กันไปตลอด
ควบคู่มาตลอด
ครับ
จากตรงนั้นมาถึงตอนนี้นี่นานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณเดือนกุมภาครับทุกท่านมา
ประมาณเดือนกุมภาที่ป่วย
กุมภาครับ
นะฮะทานยามาทุกวันนี้ยังทานด้วยไหมฮะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังทานยาอยู่
เหลือหนึ่งนะแต่ก่อน2 BIM
ไม่ฮะยาคุณหมอฮะ
เขาทางโรงพยาบาลเขาจะลดลงแล้วลดลงแล้วเหลือ3 ตัวเองแต่ก่อนมี6 ตัวยา
เดิมมีหก
ครับ
ตอนนี้ลดปริมาณเหลือสาม
3ใหม่ๆหมอจะนัดผมเดือนละครั้ง
ครับ
พอหลังจากนั้นมาจะ3 เดือนครั้ง
อืม
ตัวนี้6 เดือนแล้ว เพราะหมอว่าดีขึ้นทุกอย่างดี
คุณหมอตรวจยังไงครับ
ผมจะเจาะเลือด
อืม
ตรวจปัสสาวะ แล้วก็คงตรวจทุกอย่างนะอุจจาระด้วย
ครับอาจารย์ครับปกติเวลาตรวจเส้นเลือดสมองว่ามันตีบมันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเนี่ยเขาจะใช้วิธีอะไรฮะ
ส่วนใหญ่ก็ใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ
CT สแกน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งครับ
มีทำไหมฮะ
เข้าครับทำ
มีทำแล้วมันตีบมันโปร่งขึ้นหรือมันยังไงฮะ
ครับทำ เขาบอกก็ดีขึ้นว่าผมก็ครับว่าเป็นยังไงเขาก็ดีขึ้น
คุณหมอบอกดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าบรรสันนิษฐานได้สองอย่างนะถ้าพูดตามหลักนะก็คือยาหมอก็มีผล BIM ก็มีผล
ใจว่าก็คงร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็ช่วยกันไปเพราะว่า
อ่า
ยาเนี่ยมันจะ ใช้สำหรับรักษาใช่ไหมคะแต่
ครับ
BIM เนี่ยไปเสริม ให้การรักษานั้นเร็วขึ้นเพราะว่ามันไปทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ
อืมอืม คือถ้าผมถามแบบคนที่ไม่เชื่อ BIM คนก็จะบอกว่าเอ๊ะเป็นเพราะยาแหละไม่ใช่ BIM หรอก BIM จะไปเกี่ยวข้องอะไร เราจะตอบอย่างนี้ยังไงครับอาจารย์พิเชษฐ์
ก็อย่าไปเถียงกับเขาอะนะ ถ้าเขาอยากจะเชื่อก็ปล่อยเขาเชื่อแต่ขอให้เขาใช้ของเราต่อแล้วกัน
เอาอย่างนี้ผมถามว่ายาที่คุณหมอให้มันเป็นยาอะไร
ก็คงจะ
กลุ่มยาอะไรที่สามารถจะไปช่วยทำให้เส้นเลือดมันสามารถที่จะ โฟลว์ขึ้น ไม่ตีบทำให้ไม่มีอาการหน้ามืดวิงเวียน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่ไปช่วยในการขยายหลอดเลือดในสมองนะคะที่ใช้
อืมอืม
ทีนี้อย่างของคุณลุงเนี่ยอาจจะมียาที่ใช้รักษาปลายประสาทอักเสบด้วยนะคะเพราะว่าตอนนั้นมีปากเบี้ยวใช่ไหมคะ
ครับ
มีปากเบี้ยว
ตาปิดไม่ลงอะไรอย่างเงี้
ครับ
นะฮะ
ยนะคะซึ่งจริงๆปลายประสาทอักเสบเนี่ยบางครั้งมันก็เกิดจากไวรัสนะคะ
อืม
ซึ่งเข้าใจ เพราะว่ามันมีดาราก็เคยเป็นใช่ไหมคะ
เป็นครับน้องพลอยเนี่ยฮะ
อันเนี้ยมัน ค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นไวรัสชนิดหนึ่งอะนะคะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็ถ้าร่างกายมีภูมิต้านทานดีมันก็ไปช่วยขจัด ร่างกายจะขจัดไวรัสด้วยตัวเองนะคะถ้าเสริมภูมิคุ้มกัน
อืม อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเข้าใจว่าตอนนั้นที่ทาน6เม็ดจะมียาพวกนี้ร่วมอยู่ด้วย
อืม
นะคะแล้วก็พอตอนหลังพออาการดีขึ้นแล้วหลับตาลงแล้วแล้วก็ปากก็ไม่เบี้ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าสถาบันประสาทเพราะผม พอ1 เดือนนัดครั้ง อย่างนั้นไม่นัดอีกเลยดีแล้วลุงหายแล้วว่านี้ <laughs>
เออ ถามเจ้าตัวเลยดีกว่าเจ้าตัวมั่นใจว่าทุกวันนี้แข็งแรงขึ้นดีขึ้นเพราะยาหรือเพราะ BIM
ผมว่า BIM นะครับ ยาด้วยแต่ BIM ก็จะมีส่วน
อ่าฮะ
ดี BIM ดีมากๆเลย
คือยาอาจจะทำให้หายแต่
ครับ
BIM ทำให้ดีขึ้น
ครับให้สุขภาพดีขึ้น
ผมพูดถูกไหม
ถูกต้องครับ
เออเพราะที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดมองจากคุณอาเองนะขออนุญาตเรียกคุณอาผมบอก58นะฮะ <laughs> เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยมันไม่ใช่อาการที่รักษา หายง่ายๆนะฮะ
ครับ
เพราะไหนจะต้อง
หมอยังแปลกใจเลย
แปลกใจใช่ไหมฮะ
ครับทุกคนไม่เป็นอย่างลุงเลยว่ะลุง ดีขึ้นทุกเดือนทุกเดือนว่านี้
ไม่ได้ทำอย่างอื่นพิเศษ
ไม่ใช่ทำ
ลดอาหารออกกำลังกาย
ปกติฮะปกติ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ครับ
เนี่ย
แต่ว่าดีดีมากๆเลยวันนี้
คือผมว่ามันเป็นเรื่องที่จะบอกมหัศจรรย์ก็มหัศจรรย์เพราะเราไม่สามารถเปิดออกมาดูได้
ครับ
นะฮะยอมให้คุณหมอเปิดดูไหมฮะ
ไม่ได้เปิด
ไม่เอานะ <laughs> คงไม่มีใครที่อยู่ดีๆจะไปเปิดสมองให้ดูเส้นเลือดนะฮะ
ครับครับ
เชื่อมั่นว่า BIM ช่วย
ใช่ครับใช่ครับครับครับดีดีมากๆเลยครับเพราะ
ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณประจักษ์ครับขอบคุณคุณหมอด้วยครับ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM